สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะออนมีประโยคพูดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการขอโทษขอโทษ เช่น ขอโทษนะ นั่นมันเป็นความผิดฉันเอง หรือขอโทษนะ นั่นฉันไม่ได้ตั้งใจ หรือนะคะ ขอโทษนะ เฮ้ย ฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นนะคะ ประโยคพูดขอโทษขอโทษต่างๆ เหล่านี้นะคะ วันนี้ออนก็มีมานะคะ 3-4 ประโยคนะคะ มาแชร์ให้ทุกคนเนี่ยไปฝึกพูดฝึกใช้งานกันนะคะ ก่อนที่จะไปเนื้อหานะคะ ใครที่เพิ่งมาดูออนใหม่นะคะ และเป้าหมายคืออยากพูดได้สื่อสารได้ในชีวิตประจำวันนะคะ กดติดตามช่องออนไว้เลยค่ะ เพราะออนนะคะก็จะมีประโยคพูดเด็ดๆๆนะคะ เอามาแชร์มาแบ่งปันมาฝากเรื่อยๆนะคะ ออนไม่ค่อยเน้นนะคะ ให้มานั่งจำแบบว่า der die das Akkusativ Dativ อะไรไม่นะคะ เพราะเป้าหมายของออนคือพูดได้ใช้เป็น ฉะนั้นออนก็จะเน้นแต่ประโยคพูด และเน้นให้ฝึกพูดนะคะ จะพูดได้มันต้องฝึกฟังให้เยอะนะคะ แล้วก็ฝึกพูดตามพูดตามพูดตาม แล้วความถูกต้องนะคะ มันจะค่อยๆมาเอง การพูดได้อัตโนมัติมันจะค่อยๆมาเอง มันต้องอาศัยการฝึกฝนนะคะ ฝึกฝนใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะตามหัวข้อเลยที่บอกไปเรื่องของการขอโทษ ในภาษาเยอรมันหลายคนอาจจะรู้แล้วล่ะ มันจะมีนะคะ เขาจะมีคำว่า Entschuldigung นะคะ Entschuldigung คือเป็นการขอโทษเหมือนกันแหละ แต่ในลักษณะที่เป็น excuse me คือแบบเรียกร้องความสนใจ เช่น เราไปเดินห้าง ไปเดินตลาด ไปเดินห้างนะคะ ที่นี่น่าไม่มีตลาดนะ ช่วงโควิด ไปเดินตลาด <laughs> ไปเดินห้าง แล้วอยากจะถามพนักงานว่า เอ้ย ของชิ้นนั้นชิ้นนี้อยู่ที่ไหน เรียกความสนใจเขานะคะ excuse me ไม่ใช่ excuse me Entschuldigung Sie Entschuldigung Sie นั่นเองนะคะขอโทษนะคะ Wo ist die bla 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 ก็พูดไปอันนี้อยู่ตรงไหนตรงไหนนะคะ หรือนะคะใช้ลักษณะที่แบบว่าเฮ้ยเดินชนกันตึ๊บๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยเดินสะดุดเท้ากันอุ้ย Entschuldigung แค่นี้นะคะและอีกคำหนึ่งนะคะคำว่า es tut mir leid tut mir leid นั่นเองนะคะ es tut mir leid นะคะมันก็คือการขอโทษหรือ sorry นะคะในลักษณะที่เราทำอะไรผิดหรือในลักษณะที่เราอยากจะแสดงความเสียใจก็ได้นะ หรือรู้สึกผิดอะไรอย่างนี้นะคะ คือเราจะพูดแค่ว่า tut mir leid คือพยายามพูดช้านะก็ได้ หรือจะพูดว่า es tut mir leid ก็ได้เต็มๆประโยคนะคะ คือจะมี es หรือไม่มี es มันก็ไม่เป็นไรสื่อความหมายเหมือนกันนะคะ การพูดนะคะ ก็คือขอโทษนั่นเองนะคะ เช่นออนบอกว่า เอ้ย ขอโทษนะนั่นมันเป็นความผิดฉันเองนะคะ tut mir leid นะคะ tut mir leid นะคะ Das ist meine Schuld นะคะ meine Schuld มันก็คือความผิดฉันเองนะคะ ก็หรือจะพูดว่า es ist meine Schuld ก็ได้นะคะ ขอโทษนะ มันเป็นความผิดฉันเอง นั่นมันเป็นความผิดฉันเองนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ ขอโทษนะ นั่นฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะ ประโยคนี้ออนพูดบ่อยเหมือนกันนะ เวลาออนทอนเงินลูกค้ากะขาด ทอนเงินลูกค้าขาดนะคะ ทอนไม่ครบอะไรอย่างเงี้ย ออนจะบอกว่าเออ tut mir leid นะคะ ขอโทษก่อนนะคะ Das war nicht นะคะ meine Absicht นะคะ Das war nicht meine Absicht นะคะ ก็คือเฮ้ยขอโทษนะนั่นฉันไม่ได้ตั้งใจ คือออนใช้ war เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่แบบ เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วออนก็ได้ยินนะคะ เพื่อนร่วมงานก็พูดนะคะ ประโยคแบบนี้นะคะ คือเราทอนเงินไม่ครบหรือทอนเงินขาดเงี้ย คือมันเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ ออนก็เลยต้องบอกว่าเฮ้ย das war nicht meine Absicht นะคะ เออขอโทษนะนั่นฉันไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็ทอนเงินใหม่ไปนะคะ หรืออีกประโยคหนึ่งที่ออนอยากจะมาฝากวันนี้ก็คือแบบเฮ้ยขอโทษนะฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น คือบางทีเราอาจจะพูดกับ คู่สนทนาแล้วยังไงอ่ะเขาเข้าใจเราผิดหรือเขาเข้าใจไม่ตรงกับที่เราต้องการจะสื่อหรือเข้าใจเราผิดไปนะคะ เรานะคะก็จะบอกว่าเฮ้ย tut mir leid เฮ้ยขอโทษนะ das habe ich nicht so gemeint นะคะ das habe ich nicht so gemeint นะคะ nicht so gemeint มันก็หมายถึงว่าเฮ้ยฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะ Ich meine ฉันหมายถึงแบบนี้นะ เราก็อธิบายเขาไปอะไรประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะก่อนจากมีปิดท้ายประโยคหนึ่งเรื่องมาสายนะคะ มาสาย ส่วนใหญ่ออนไม่ค่อยมาสายเราออนจะค่อนข้างตรงเวลา แต่คนเยอรมันส่วนใหญ่นะที่ออน คุ้นเคยรู้จักอยู่ในแวดวงอยู่ในสังคมเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยตรงเวลานะ ไหนใครบอกว่าคนเยอรมันตรงเวลาออนก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าง่ายๆเลยเพื่อนร่วมงานเจ้านายเนี่ยไม่ค่อยตรงเวลาหรอกนะ <laughs> เอาถ้าเราจะพูดว่าเฮ้ยขอโทษนะ ฉันมาสายหรือมาถึงช้านะคะ ใช้ประโยคไปเลย tut mir leid นะคะ ขอโทษนะ das นะคะ das มี s 2ตัวนะ dass ich นะคะ zu spät นะคะ ใช้ gekommen bin ก็ได้นะคะ dass ich zu spät gekommen bin ก็ได้ หรือจะพูดแค่ว่า dass ich zu spät นะคะ bin ก็ได้นะคะ มันก็คือสื่อว่าเฮ้ยขอโทษนะที่ฉันมาสายหรือมาช้านั่นเองนะคะ คืออยากพูดแบบไหนมันก็พูดได้อะนะคะ ก็คือมันก็สื่อความหมายเหมือนกันนั่นเองนะคะ เอาละค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ non stop นะคะพูดรวดเดียวจบนะคะ เพื่อที่จะประหยัดเวลาในการตัดต่อ <laughs> เอาละค่ะ ถ้าชอบคลิปออนนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ออนด้วยนะคะ ใครอยากสนับสนุนผลงานออนไม่ว่าจะเป็นหนังสือนะคะ หรือสติ๊กเกอร์ไลน์ไทยเยอรมันนะคะ ดูรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปดีๆ คลิปหน้าค่ะ Ciao.